สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะจ๊ะ กับสวยอย่างไรสวยให้เลิศตามดวงกับรายการ Fashion Talk by แม่หมอจีจี้ มาดามยิปซีนะคะอ่ะ ประเด็นของเราในวันนี้เราจะมาพูดเรื่องอะไรกันอ่ะสาวๆเคยสงสัยไหมว่าตัวเองอะเหมาะกับผมทรงไหนนะคะ บางคนเอ๊ะฉันอยากตัดผมสั้นบางคนฉันอยากไว้ผมยาว อยากไว้ผมหยิกบ้างวันนี้อยากไว้ผมตรงบ้างแต่มันเหมาะกับดวงชะตาของคุณหรือเปล่าอ่าเรามาดูประเด็นของเราในวันนี้ดีกว่านะคะ ว่าสาวราศีไหนนะคะ ที่ตัดผมสั้นแล้วจะแบบว้าวแบบเลิศๆราคาอ่ะนะราศีแรกนะคะก็คือราศีกุมนั่นเองนะคะ ได้ไพ่สิบเหรียญนะคะ เพราะฉะนั้นเขาบอกเลยนะจ๊ะว่าเมื่อไหร่คุณตัดผมสั้นนะคะ เงินทองจะมาเลยทีเดียวนะคะ เอาเป็นว่าไปดูแบบว่ารูปหน้าทรงหน้าของตัวเองนะคะ ว่าเหมาะกับสั้นแบบไหนนะคะ จะสั้นแบบสั้นเท่ๆเป็นสาวเท่เลยก็ได้นะจ๊ะ จะสั้นแบบสะบัดบ๊อบได้อะไรอย่างเงี้ยก็โอเคเหมือนกันนะคะ ไปให้ช่างทำผมนะคะ ดีไซน์เอาแล้วกันนะคะ แต่บอกเลยนะคะ ตัดผมสั้นแล้วเงินจะมาจะจะรวยมากจะเฮงมากด้วยนะจ๊ะอ่ะราศีที่สองจ้าราศีพฤษภนะคะ ผมสั้นของคุณเนี่ยควรเป็นผมสั้นแบบมี volume อ่ะมีความเป็น curl นะคะ มีความพลิ้วไหวนะคะ แล้วมันจะดีมันจะเลิศนะคะ จะช่วยในเรื่องของเขาเรียกอะไรปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตของคุณนะคะ ไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็บางคนถ้าต้องติดต่อในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์เอ่ยนะคะ การซื้อขายบ้านที่ดินคอนโดอะไรก็แล้วแต่นะคะ มักจะประสบความสำเร็จนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครต้องการผลในเรื่องของความสำเร็จในการแบบซื้อขายที่ดินพวกนี้นะคะ คุณลองตัดผมสั้นดูแล้วกันนะคะ ที่สำคัญบอกแล้วนะจ๊ะว่าต้องมีมีความเป็น volume มีความเป็น curl ด้วยนะจ๊ะอ่ะอีกราศีหนึ่งค่ะราศีเมษนะคะ ได้ไพ่หกไม้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่คุณตัดผมสั้นนะคะอ่อคุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องการงาน คนจะชื่นชมคุณ แต่ผมสั้นของคุณเนี่ยอาจจะต้องเป็นผมสั้นที่มีความตรงสักนิดนึงนะคะ พยายามแบบอย่าไปดัด อย่าไปหยิก อย่าไปม้วนอะไรประมาณนี้นะคะ ให้มันแบบว่ามีความพลิ้วไหวของมันเป็นความมีความเป็นธรรมชาติของตัวมันเองนะคะ แล้วจะดีนะคะ การงานจะไปได้ดี ผู้หลักผู้ใหญ่จะให้การสนับสนุนช่วยเหลือนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่มักจะได้คำชมเชยนะคะ อยู่เสมอเลยทีเดียวเมื่อเมื่อคุณตัดผมสั้นนะจ๊ะอ่ะราศีที่ห้ามเลยดีกว่า ห้ามตัดผมสั้นเลยดีกว่านะคะ คือราศีมีนนั่นเองนะคะ ตัดผมสั้นแล้วจะป่วย ตัดผมสั้นแล้วจะไม่สบายนะคะ หรือไม่ทำอะไรมักจะติดติดขัดขัดสะดุดอยู่ตลอดเวลานะคะอ่ะอีกราศีหนึ่งก็คือราศีเมถุนนะคะ เขาบอกว่าได้ไพ่เดอะมูนเลยทีเดียวนะจ๊ะ เขาบอกว่าคุณตัดผมสั้นแล้วคุณจะรู้สึกว่าชีวิตเครียดมีปัญหาหนุนนี่เข้ามาในชีวิต เพราะฉะนั้นเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะ เอาผมยาวแล้วกันนะคะ ให้เลยบ่ามาสักนิดนึง ถ้าคุณรู้สึกรำคาญก็มัดบ้างอะไรบ้างก็ได้นะจ๊ะอ่ะเรียบร้อยกันไปแล้วนะคะสำหรับส สาวๆที่เหมาะกับการตัดผมสั้นนะคะ แต่อย่างไรก็แล้วแต่ต้องไปดูรูปหน้าของตัวเองด้วยนะคะ ว่าเหมาะกับผมสั้นแบบไหนนะจ๊ะไม่ใช่แบบอยู่ดีๆตะบี้ตะบันตัดซะนะจ๊ะผมสั้นไปแล้วกว่าจะยาวลำบากเลยทีเดียวนะคะอ่าบางคนรวบบ้างอะไรบ้างก็ได้นะคะ ในบางวันนะคะ เป็นการปรับเปลี่ยนถ้าไม่อยากตัดผมนะคะ หรือว่าหาวงหาวิกผมสั้นอะไรมาใส่บ้างก็ได้นะจ๊ะเป็นการเสริมดวงชะตาเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยในสำหรับบางวันที่เป็นวันที่แบบคุณต้องการโฟกัสเรื่องนั้นจริงๆบางวันต้องการโฟกัสเรื่องเงินนะคะ ก็หาวิกอะไรมาใส่ละกันนะคะ เป็นการเสริมไปนะจ๊ะเอาเป็นว่านะคะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มันอยู่ที่ความมั่นใจของตัวคุณด้วยนะคะ ถ้าคุณตัดผมสั้นแล้วคุณรู้สึกไม่มั่นใจอันนี้ก็จบข่าวนะจ๊ะเพราะฉะนั้นทุกอย่างนะคะ เสริมความมั่นใจของตัวเองด้วยไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งอย่าลืมดูรูปหน้าของตัวเองด้วยนะคะ ก่อนจะตัดผมทรงอะไรก็แล้วแต่ไปปรึกษาช่างทำผมไปปรึกษา hair stylist ก่อนนะจ๊ะว่ามันเหมาะกับผมสั้นแบบไหน ไม่ใช่ตะบี้ตะบันตัดซะจนสั้นแล้วแก้ไม่ได้นะจ๊ะอันนี้แม่หมอเป็นห่วงนะจ๊ะเพราะฉะนั้นดูด้วยอะไรด้วยตัดผมสั้นเปลี่ยนลุคแล้วนะจ๊ะทุกอย่างในชีวิตของเรานะคะ ก็ต้องปรับเปลี่ยนให้มันดีขึ้นด้วยเหมือนกันนะคะ อะไรเก่าๆที่มันผ่านไปแล้วที่มันไม่ดีนะคะ เราก็แก้ไขปรับปรุงนะคะทำแต่สิ่งดีๆ สิ่งใหม่ ๆ ที่มันดีนะคะ ให้มันเหมาะกับลุคใหม่ ๆ ของเราแล้วก็แล้วกันนะจ๊ะอ่ะเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับแบบประเด็นของเราในวันนี้สาวราศีไหน ตัดผมสั้นแล้วจะว้าวก็ว้าวกันไปนะคะ ให้เต็มที่นะคะอ่ะเรื่องราวดีๆ มีให้ดูกันทุกวันเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวครั้งหน้ามาดูกันดีกว่าว่าแม่หมอจีจี้จะเอาเรื่องราวอะไรมาฝากนะคะ แต่ว่าอย่าลืมนะจ๊ะ เข้าไปกดไลค์กดแชร์กันได้นะคะ ในแฟนเพจ Facebook นะคะ Deedaily นะคะ แล้วก็เรื่องราวดีๆนะคะ มีคุณได้ชมตลอดตลอดเลยนะจ๊ะ ทุกวี่ทุกวันเลยนะคะ ที่เว็บไซต์ ดีเดลี่ ดอท คอม นะคะ เข้าไปชมกันเยอะๆนะคะอ่ะวันนี้เรียบร้อยแล้วสวัสดีค่ะ